สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2568 ผมเข้ามาในสวน วันนี้ต้องการที่จะชวนเพื่อนๆคุยเรื่อง ไม้ยางนา ไม้ยางนาเนี่ยเราได้ยินกันว่า มันมีค่าดั่งทองคำ ก็มาตั้งคำถาม ลอยๆขึ้นมาในอากาศแล้วก็เรามาคำตอบกัน ความเป็นจริงในบริบทของการซื้อขายตลาดบ้านเรา มันเป็นอย่างไร ผมอยู่ที่ต้นยางนาของผมนี่ปลูกมาประมาณ10กว่าปีมาต้นนี้น่าประมาณสัก12-13 ปี เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยวัดได้ตรงที่ โคนมันสักประมาณสูงขึ้นมาเมตร 30นี่ประมาณสัก10 นิ้วถึง11 นิ้วประมาณนั้น ก็ปลูกในรุ่นราวคราวเดียวกันก็มีอยู่หลายๆต้น ในสวนของผมเนี่ย ปลูกมา ถ้ารวมสัก10 กว่าไร่เนี่ยน่าจะเป็นร่วม100 ต้นแหละ ต้นก็ไซส์ขนาดเดียวกันอย่างที่เพื่อนๆเห็นที่ ผมถ่ายให้เพื่อนๆดู ต้นก็ประมาณไล่เลี่ยกัน และปัจจุบันผมก็ยังปลูกอยู่ ทำไมผมถึงชวนเพื่อนๆมาคุยเรื่องต้นยางนา ที่บอกว่าไอ้ เรื่องราคา ในท้องตลาด เพื่อนๆผม จาก จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเขาก็ บอกว่ายางนาของเขาเนี่ย ต้นประมาณ12 นิ้ว สูงประมาณ20 เมตรเนี่ย เขาจะขายปรากฏว่าคนซื้อไม้เนี่ย เขาบอกว่า จะซื้อในราคากิโลกรัมละ60 สตางค์นั่นคือซื้อในราคาของ ไม้สำหรับเศษไม้ ซึ่งเขาก็ไม่แฮปปี้เขาจริงเรื่องราคาของ ไม้ยางนาเนี่ย ผมก็พอจะรับรู้มาเหมือนกัน มีพ่อค้าที่เขา ซื้อไม้เนี่ย เขาก็มาคุยให้ฟังว่าเขาซื้อไม้พวกเนี้ยไม้สะเดาช้างไม้ยางนา ซึ่งต้นหนึ่งผมก็ ลองเรียบๆเคียงๆถามดูว่าประมาณสัก เส้นผ่าศูนย์กลางตรงโคนมันสักประมาณ เมตรหนึ่งเนี่ยสูงสักประมาณ 30-40 เมตรเนี่ย ได้สักประมาณต้นเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าต้นหนึ่งไม่ถึงหมื่น เขาบอกอย่างนี้ ผมเซตัวเลขกลมๆแล้วว่าก็ประมาณ10,000ต้นขนาดนี้เนี่ยก็คือผมเทียบเคียงกับในสวนของผมเนี่ยมันมีอยู่ ต้นหรือ2ต้นเนี่ยมันอายุปลูกประมาณร่วมสัก 50-70 ปี ถ้ามีต้นโตที่สุดของผม80 ปีมันน่าจะเม็ดกว่าเขาบอกว่าต้นประมาณ1 เม็ดเนี่ยประมาณสักประมาณ ตัวเลขกลมๆประมาณ10,000ผมก็มานั่งคิดในใจ จิ้มตัวเลขดูปรากฏว่าเราปลูกทิ้งไว้60 ปี ขายได้ต้นละ10,000ตกแล้วเฉลี่ยได้ปีละต้นละ167 บาท ซึ่งถามว่าราคาขนาดนี้มันแพงหรือถูก ผมอย่าไปเพิ่งไปบอกว่าแพงหรือถูก เพียงแต่ว่านี่คือราคาในท้องตลาดบ้านเราจริงๆ เพราะว่าจากต้นน้ำคือคนปลูกเนี่ย ก็ สมัยก่อนก็ไม่ปลูกกันยางนาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นต้นน้ำของเราเนี่ยก็จะถือว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติพ่อค้าคนกลางมาซื้อก็ ซื้อประเมินภาษาภาคใต้ก็ว่าเมินกันไปเมินประเมิน ก็จะมีหลายต้นก็บวกลบคูณหารได้เงินสัก 2-3 หมื่น 3-4 หมื่น ก็ ขายกันไปซื้อขายกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องพวกเนี้ย คนที่ปลูกในปัจจุบันเนี่ย มักจะไปยึดติดกับคำว่ายางนามีค่าดังทองคำแล้วก็บอกว่าปลูก บางคนก็ บอกว่าเราปลูกยางนาเนี่ยก็สะสมวันละบาท ปีหนึ่งได้365 บาท ซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เราก็มาเดี๋ยวค่อยๆไขกันไป คำตอบว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่ ในเชิงการตลาด ผมพอรู้ราคาอย่างนี้ก็คุยกับเพื่อนๆแล้วก็ นั่งถกเถียงกัน ก็เราต้องมาทำความเข้าใจสำหรับคนที่ปลูกยางนาเนี่ย เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ยางนาเนี่ยเป็นไม้ประเภทไม้เนื้อแข็งกลาง ซึ่งหลักไอ้ส่วนมากก็จะใช้ทำ ฝาบ้านไม้ในทำ ในเชิงโครงสร้างในที่ร่มไม่โดนแดด เพราะฉะนั้นราคามันจะไม่สูงมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วไม้ยางนาเนี่ยเป็นพืชที่ขึ้นตามริมห้วยริมคลองในสวนในอะไรมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ มันจะโตของมันแล้วก็ตามธรรมชาติมันก็จะมีอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นไม้ในท้องตลาดเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยขาดตลาด เพราะฉะนั้นราคาซื้อขายเนี่ยมันของในธรรมชาติเนี่ยมันปัจจุบันมันยังมีอยู่เยอะ และเพื่อนๆคิดดูว่า ปัจจุบันเนี่ยมีการปลูกกันเยอะ เพราะยางนาเนี่ยพอปลูกแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าต้นมันสวยงามมาก ผมเนี่ยก็ปลูกไว้100 กว่าต้นเนี่ยลักษณะต้นแบบเนี้ย ต้นเล็กต้นน้อยปัจจุบันผมก็ยังปลูกอยู่ แต่นี้ราคามัน ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับพวกไม้สัก สักทอง ไม้พวก พยุง ตะเคียนทองไม้มหาดไม้ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ย พวกเนี้ยไม้จะราคาค่อนข้างสูงแล้วมันก็ปลูกได้ยาก ของในตลาดมีน้อยราคามันแตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็คงจะได้คำตอบบ้าง ในใจ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยราคาไม้ยางโดยพื้นฐานของมันแล้วเป็นไม้ที่ มันมีโดยเองธรรมชาติแล้วราคาของเขาเป็นไม้เนื้อแข็งกลางก็จะราคาไม่สูง แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังงอกในธรรมชาติยังมีของป้อนตลาดอยู่ตลอดเวลาแล้วมีเจ้าใหม่ๆปลูกขึ้นมาอีก ผม ในฐานะคนที่รักต้นไม้เนี่ยยังปลูกอยู่หรือเปล่า ผมก็ยังปลูกอยู่เหมือนเดิม ผมก็พยายามที่จะ เอามาลงไว้ แต่อัตราการลงของผมเนี่ยก็จะลง ไปเรื่อยๆเพราะผมชอบรูปทรงของเขา ไม้ยางนาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ดูแล้ว มันมีความสุขมีความ พอขึ้นไปต้นโตสักประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรเนี่ย จะดูแล้วสูงสง่า ดูแล้ว ให้ความสุข นี่ขนาดต้นประมาณสัก10 กว่าปีเพื่อนๆดู เพราะฉะนั้นผมก็ยังจะปลูกต่อไป แต่คำถามต่อไปก็คือสำหรับคนที่ปลูกยางนาเนี่ยเรื่องราคาถ้าปลูกจะมาขายนะ หรือว่าปลูกอะไรก็แล้วแต่ คือ การที่จะปลูกครั้งต่อไปหรือว่าตั้งแต่ถ้าเกิดได้ยินคลิปนี้ได้ฟังคลิปนี้ของผมเนี่ยก็คือ เพื่อนๆลองไปคิดดูก็แล้วกัน เนื่องจากยางนาเนี่ยราคาไม้ก็ไม่สูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะขายให้ได้ราคา ที่บอกว่าไอ้ ตามที่เขาพูดกันเนี่ย มัน บวกค่าการตลาดอะไรต่างๆแล้วมันก็คงจะ ค่อนข้างยากนอกจากว่า เพื่อนๆเราทำครบวงจร หมายถึงว่า สร้างผลผลิตอะไรต่างๆขึ้นมาจากไม้หรือว่าขายพันธุ์ขายอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องลองดู ไม้ยางนาเนี่ยมันเกิดง่ายบอกแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ product ที่ผลิตผลที่ออกมาในตลาดมันก็มีอยู่ตลอดเวลา แล้วการปลูกปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนพอ ไปเห็นเพื่อนๆปลูกยางนาเนี่ย จะหลงไหลเพราะว่าเพื่อนๆดูต้นของเขา เป็นรูปทรง นี่ถ้าเกิดอายุขึ้นประมาณ20ปีนี่กิ่งมันจะลิดของมันเอง แล้วมันก็จะเปลาตรงสีขาวสวยงามมาก แล้วก็เป็นไม้ระดับสูง เพราะฉะนั้นมันน่าปลูกแล้วพอปลูกแล้วมันมีความภูมิใจว่านี่เป็นความสำเร็จในการปลูกของเรา แล้วมันไม่ค่อยมีโรคในการเบียดเบียนเพราะฉะนั้นไม้พวกนี้มันจะมีมากในตลาด ผมพยายามปลูก ยางนา แต่ในขณะเดียวกันผมก็จะปลูกไม้อื่นด้วย เพราะ ถ้าเกิดเราคิดจะปลูก ถึงแม้เราไม่ได้ปลูกมาเพื่อขายในช่วงชีวิตเรา แต่ว่าเราต้องคิดถึงการตลาดในช่วงต่อไปถ้าเราปลูกเป็นเชิงเดี่ยว เราปลูกต่อไปเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเราอาจจะมาขายไม้ยางนา10ไร่เลยโอ้มันราคา มันก็ไม่สูงหรอก แต่ว่าถ้าเกิด เพื่อนๆลองเปลี่ยนวิธีคิดยางนาไม้ปกติราคามันต่ำอยู่แล้ว เพราะเป็นไม้เกรดปานกลางปลูกมหาดปลูกตะเคียนทองพยุงสะสมกันไป แล้วมันก็จะได้ สมมุติว่าราคาเนี่ยมันก็แตกต่างกันแน่นอน แล้วไม้พวกนี้พอเราเริ่มปลูกปุ๊บเนี่ยตลาดพอเขาเห็นถ้าสินค้าเราดีเนี่ย เขาก็มาใฝ่หายิ่งคุณภาพดียิ่งหาน้อยหาได้น้อยในตลาดเราก็ยิ่งได้ราคา เพราะฉะนั้น เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดในการที่จะปลูก แล้วการปลูกในสวนเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกในหลายๆคลิปเราพยายามปลูก ให้เป็นหลากหลายอย่าปลูกเชิงเดียว พยายามที่จะเอามาลงไว้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะไม่มีปัญหาในเรื่องพวกนี้ อย่างที่ผมบอกอะต้นหนึ่งประมาณเม็ดหนึ่งสูงประมาณ30กว่าเมตรเนี่ยราคา10,000เพื่อนอาจจะไม่ลงทุนจริงแต่ว่า ในรุ่นลูกเราอาจจะไปขายรุ่นลูกเขาไม่รู้ว่าเรามีความลำบากในการที่จะไปหาเม็ดพันธุ์ไปถอนต้นมาเอามาลงในสวนยังไงแต่เขาก็ได้เงินต้นละหมื่นต้นละ12,000สมมติว่ามากขึ้นเขาถือว่าเขาได้กำไรอยู่แหละเขาไม่ได้มี ภาพกิจกรรมที่ปลูกมาตอนแรกเพราะฉะนั้นผมยังมองว่าเราปลูกได้ แต่ว่าเราต้องปลูกในลักษณะของ พืชที่เป็น ผสม พืช ปลูกอย่าเป็นพืชเชิงเดี่ยว พยายามปลูก นี่ของผมพยายามที่จะปลูก ไม้ยางเนี่ยมันเป็นไม้ค่อนข้างไม้ระดับสูงเพราะฉะนั้นผมก็จะปลูกประมาณหลายๆเม็ด บางต้นก็10 เมตรระยะห่างเนี่ยเพื่อนๆดูต้นเขาสวยมาก ถ้าเกิดว่าใครที่ปลูกในแนวของพืชเชิงเดี่ยวคือปลูกผมเห็นในที่ผมดูส่วนมากดูในคลิปใน YouTube เนี่ย พวกเราจะปลูกกันในเชิงของ เป็นสวนเป็นไร่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็ต้องหาวิธีการที่จะ ปรับ เพื่อจะ ให้ได้ผลผลิต ในช่วงที่มันมีอายุเช่น ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ ให้ได้กำไรขึ้นมาในระหว่างนั้นก็อาจจะทำ เพาะเห็ดหรือว่ามันมีโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว หรือไม่ก็ เก็บเม็ดมันมาทำเป็นเม็ดพันธุ์ขายซึ่งปัจจุบันในสื่อออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะสื่อถึงผมซื้อมาต้นหนึ่งประมาณ วันก่อนเนี่ยผมเคยสั่งซื้อมาประมาณต้นหนึ่ง9 บาท 10 บาท ผมซื้อออนไลน์มาก็แสดงว่าเรายังทำตลาดมันได้ เพราะฉะนั้นไอ้ สิ่งที่พูดว่า ยางนามีค่าดังทองคำเนี่ยผมยังเชื่อว่าใช่มันมีค่าดังทองคำจริงๆแต่ว่าเราต้องอยู่ในบริบทที่เราสามารถที่จะคิด ได้แล้วก็คิดเป็นที่จะ สร้าง value สร้างมูลค่าของมันว่า พอเราเริ่มปลูกเราจะทำอย่างไรกับมัน แล้วเราก็ในป่าเนี่ยก็ต้องพยายามที่ให้มีความหลากหลาย อย่าลืมคำนึงถึงป่า5ระดับไว้ ในการที่จะสร้างสวนป่า เพราะฉะนั้นเรา จะไม่มุ่งเน้นเฉพาะเรื่องยางนาอย่างเดียวว่า มันเป็นเรื่องที่บางทีเราหวังน้ำบ่อหน้าเกินไป สิ่งที่ต้องคิดก็คือว่า เราต้อง พยายามที่จะสร้างมูลค่าในระหว่างที่ต้นไม้ยังไม่โต ตามเต็มศักยภาพของมันหรือในช่วงชีวิตของเรานะ เราต้องพยายามที่จะ สร้างมูลค่ามัน แล้วก็จะได้กำไรคืนมา บ้าง บทส่งท้ายสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่า สิ่งที่มีหลายคนเริ่มท้อเริ่มคิดว่าเฮ้ยยางนามีค่าดั่งทองคำหรือเปล่า ผมบอกว่ามันยังมีค่าอยู่นะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้บริบท ในการปลูกมัน เข้าใจว่าพอเราปลูกแล้วเราสามารถที่จะสร้าง value มันจากจุดไหนได้บ้าง เพราะงั้นเราก็ต้องพยายามทำแต่ถ้าเพื่อนๆหวังว่าปลูกไปแล้ว วันนี้วันที่หนึ่งนั่งนับวันรอจนประมาณ60 ปีให้ลูกคุณมาขายมันจะได้ต้นละประมาณนั้นกี่ไร่หนึ่งกี่ต้นได้ประมาณกี่ล้านผมว่าเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างที่จะ ไอเดียมากเกินไป อยู่ในจินตนาการ มากเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อจะสร้างมูลค่าของมัน เราต้องเข้าใจทุกมิติ ในการปลูกต้นไม้ เราสร้างมันขึ้นมาแล้วก็ อย่างที่ผมปลูกอะผมบางต้นมันก็ไอ้พวกนี้ก็ประมาณไม่ถึง10 ปี มีปัญหามันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ ผมก็พยายามปลูกเพราะว่าหลงไหลผมก็หลงไหลคนเป็นคนหนึ่งที่หลงไหล ในยางนา ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ไกลๆ ผมก็พยายามที่จะปลูก เพราะฉะนั้น คงได้คำตอบ ยางนามีค่าดังทองคำจริงเพียงแต่ว่าคนปลูก ต้องรู้ว่าเราจะสร้างมูลค่ามันได้อย่างไรบ้าง แล้วในระยะช่วงชีวิตของมัน60 ปีเนี่ย เราไม่ใช่ปลูกยางนาอย่างเดียวเราได้ จากกิจกรรมอื่นที่อยู่ในสวน หลายๆคนอาจจะทำเป็นสวนป่าอาจจะทำเป็น รีสอร์ททำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันสามารถที่จะดึงดูดเพราะอย่าลืมว่าการที่เรามีต้นไม้ขนาด50ไม่ต้อง50 ปีผมอาจจะพูดมากเกินไปเอาสักประมาณ 20-30 ปีแต่คุณมีความหลากหลายแล้วมัน ตกแต่งให้สวยงามแล้วคุณปรับเป็นสวน สันทนาการเป็นอะไรต่างๆเนี่ย คนเขาก็มาดู อย่าลืมว่ายุคแรกๆที่คุณปลูกเนี่ย มันจะเป็นยุคที่เริ่มต้นคุณเริ่มเกมก่อนเพราะฉะนั้นความสำเร็จของคุณเพียงแต่ เราต้องรู้จัก ที่จะ ต่อยอด เพื่อจะให้สำเร็จตามเป้าประสงค์ของคำพูดที่เราบอกว่า ปลูกยางนามีค่าดังทองคำ ครับ ก็ผมคิดว่าที่ผม พูดมาเนี่ยก็คงจะเพื่อนๆพอจะเข้าใจแล้วก็ในแนวคิด แล้วก็ตอบคำถามของเพื่อนผมที่บอกว่าเฮ้ยทำไมราคามันต่ำจัง ราคาแค่กิโลละ60 ตังค์เหรอ ก็ใช่ถ้าไม้เล็กๆเนี่ยเหมือนกับไม้สักที่บอกอะ ขาย10 ไร่ได้ประมาณไม่กี่หมื่นนะเพราะว่า ไม้มันขนาดไซส์มันก็เล็กเพราะฉะนั้น พวกเรา ก็คงได้ไอเดียจากแนวคิดที่ผมบอกกล่าวไป ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจน จบคลิปอันนี้คนที่ปลูกยางนาก็ไม่ต้องไปตระหนกตกใจเพราะผมเชื่อว่าคุณปลูกมันด้วยความรักเพียงแต่ว่าต่อยอดทำความคิดเพื่อจะสร้าง value ไอ้ของไม้ยางนาของเราให้มันเพิ่มขึ้นได้อย่างไรแล้วจะปรับปรุงตกแต่งกันได้อย่างไร ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมติดตามช่องสวนป่าสิรินันดาห้วยยอดตรัง ทั้งช่อง YouTube และช่อง Facebook ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ